อายุเยอะเราจะเรียกพ่อใหญ่เหรอคะ
ครับ
อ๋ออันนี้เขาอายุเยอะกว่าสามเชือกนู้นเหรอคะ
เยอะกว่าครับ
แต่ทำไมเขาตัวเล็กอะคะ
วัวไม่เล็กครับผม สวัสดีครับวันนี้ เจ้าภาพใหญ่มาแล้วครับ มา ถ่ายภาพกับพ่อใหญ่นะครับผม
เอาหมูชิ้นเลยค่ะ
เข้าไปใกล้ๆครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แม่นุแม่นุ
หนึ่งไม่หนึ่งหนึ่ง
มาถ่ายด้วยกัน
เข้าไปหลายๆคนครับ
แบบนู้นไทยมาละ ไปไป
พ่อใหญ่ใจดีจังเลย
พ่อบูไปแล้วพ่อบูไปแล้ว
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ใจดีจังเลย
อ่ามา
อ่าหนึ่งสองสาม
เอา
หนึ่งสองสามค่ะ
อ่ะลาล่ามาแล้วให้พี่เขาถ่าย
เอ้ ยลาลากลัว
ให้ขัดแล้วลาล่าไม่กลัวมา มานูนูด้วยให้ให้ให้ ให้ฟานเขา
มา
อ้าว
เอา
เราจะหายไปไหนเนี่ย
เข้าไปเลยครับผมเก็บภาพสวยงามครับกับพ่อใหญ่ใจดีครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่ใจดี
อ่ะพ่อใหญ่ให้ถ่ายรูปเร็ว
หนึ่งสองสาม
ๆอ่า
ว้าว
อ้าว
กินมาแปะ
ไปไปไปมายืนแล้ว
หนึ่งสองสาม
ยิ้มครับยิ้มเข้ากล้อง
หนึ่งสองสามดูตรงนี้ด้วย
ไปไหนพ่อ พ่อไปไหน
ของงาไว้เลยครับ
พ่อไปไหน
ได้ละหลายลูกเลย
พ่อไปไหน
เรือเรือเลยเรือเรือเลย ได้ละได้ละได้ละ น่ารักน่ารัก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อย่างนี้อย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย จับ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ฝืนค่ะเราก็ไปตามเสียใช่
ไปตามช้าง ถนัดถนัดถนัดเอียงขวาก็ไปนั่งขวาถนัดเอียงขวาก็ไปนั่งซ้ายนะถนัดเอียงซ้ายก็ไปนั่งขวา
คือคือพี่อ้อยเหมือนนั่งมาโยกก็โยกไปโยกมากับมันนะคะ
ตอนนี้ก็เตรียมการ จับช้างครับ อาบน้ำให้ช้าง แต่งตัวแล้วครับผม ได้เวลาแล้วครับ
เจ็ดแปดเก้าเก้าร้อยนะ สามร้อยบวกสามร้อยหกเจ็ดแปดเก้าเก้าร้อยหรือเจ็ดร้อยไงลดแล้ว
พ่อใหญ่ครับ
คิดว่าเป็นน้ำเหรอลูก
ครับ ครับผม เดี๋ยวแต่งตัวช้างก่อนนะครับ ครับผม ข้างหน้าข้างหน้าบ้าน
ตัวนี้
ข้างหน้าข้างหน้า
ตัวนี้ผมขี่ปีที่แล้ว อ๋ออันในเหรออ๋ออ๋อไป
อันในใหญ่กว่านะ
ไปงามไปงาม
อันในใหญ่
อ่าตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วนะครับ เอาไม่ใช่สิฮะตอนนี้ก็กำลังจะพาไปอาบน้ำครับยังไม่ได้อาบนะครับ
ถ้าหน้าเหมือนคนเมาแต่พอ แล้วจับไปอีก
ไอ้ซูซ่ออ่ะ เอาหางขึ้นก่อน
เอฟจู
ป้องกันอันตรายนะครับ หลุดขาดตอนกลางคืนนะครับโซ่เล็กไม่ได้นะครับต้องใช้โซ่ใหญ่
โอ้ย
เฮ้ย เปะๆดิ ไม่ไม่ไม่เออ อ่ะพ่อใหญ่มาแล้วครับตอนนี้ มามามา
จับมือหน่อย
อ่าเอาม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 า
จับมือหน่อย
เอา
มาจับมือหน่อย
มาทำมา ไม่มามามา มา อ่ะพ่อใหญ่มาแล้วครับมา คอยเอา
โอ้ย
เอาเอาเอา
ไอ้ไตร
เอา
ขอจับงวงหน่อย จับงวงได้ไหม
จับได้ครับจับได้
จับงวงหน่อย
อ่าพ่อใหญ่แผ่บารมีครับ อ่า มาทำมามา วันนี้มาแห่กฐิน ที่วัดโอปังโกครับ โอ้ย มาพ่อใหญ่มา โอ้ยเอา เอา เอา ชายงามก็ อาบอยู่ข้างหน้านะครับ เอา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  เอา เอา อ้าว เด็กๆก็มาดูช้าง อาบน้ำนะครับผม สวยงาม กำลังจะอาบน้ำนะครับไปแต่งตัว พ่อใหญ่ก็ต่อคิวนะครับ โอ้ย โอ้ เป็น กินน้ำครับพ่อใหญ่ ผู้คนก็หลั่งไหลมาดูช้างอาบน้ำครับ ได้เวลาจะได้อาบน้ำแต่งตัวครับ อ่าตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเย็นใจครับผมพ่อใหญ่ มาทำมา ไปไปแต่งตัวแล้วพ่อมา มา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  มามา มามามา มา อ่าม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 า มามา มามา มา มามา ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ แต่งรอ อ่า ฮะ ตัวให้จูปากซอยทบนมุดอยู่ฮะ เออ อ่าหล่อมากครับ แต่ละเชือก สิริมงคลนะครับผม มาในสีส้มครับ หลายแก้วครับ อ้าว ยาวไปครับวันนี้ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI ครับ แห่กฐินนะครับ คนแห่สวยงามครับ คนแห่สวยงามยาวไป หักจนเจ็บเข่าอ่ะเนี่ย กินแล้ว ก็แล้วแต่อะไรวะ อ้าวตอนนี้ก็ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เยอะเยอะเยอะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับตอนนี้ ยาวไปครับพี่น้อง เยอะเยอะเยอะเออ บอกไปน้ำน้ำลายแตกน้ำพี่น้องเอ้ย ถือทีเดียวสองกล่องเลยครับผม เยอะเยอะ เยอะเยอะ มันขนาดครับผม แห่กฐินนะครับ บ้านโนปังโก อ่า อำเภอภูสิงห์จังหวัด ศรีสะเกษพี่น้องเอ้ย จวดอย่างเดียวครับยาวไป ระบบไล่วิไอระบบเส้นเลือดโลหิตกำลังแล่นครับตอนนี้ ชะชะ พ่อใหญ่สีครับ ยาวไปครับ ผมมีคนเบิ่งกระสิไลครับวันนี้ โอ้ยม คนหลายครับ ดวงใจ แก่นเมธีพัฒนา พ่อใหญ่สีครับพ่อใหญ่สี หล่อบาดใจครับ เอาอีกแล้วครับโอ้ หวานเงินครับโอ้ โอ้โห โอ้โห ระวังกันด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้หวานเงินครับ สองหนุ่มคู่โฮโดโอครับ อยู่ข้างหลังครับผม พ่อใหญ่มาแล้วครับ ขบวนแห่กฐินนะครับผมวันนี้ช้างสี่เชือกนะครับผม แห่เข้ามาถึงวัดวังโพแล้วนะครับ นำโดยช้างพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เดินผ่านไปแล้วครับ เชือกที่สองก็คือพลายแก้ว ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ คนเยอะมากครับแน่นวัดครับผมวันนี้ พลายแก้วครับเชือกที่สอง ตามมาเชือกที่สามพลายงามนะครับผม มาในชุดสีส้มนะครับลูกชายพลายงาม ตามด้วยเชือกที่สี่นะฮะ สีดอสีมงคลนะครับเจ้าเขี้ยวเสน่ห์ สุดยอดมากครับผม สวยงามครับสวยงาม อ้อยไตรอบได้คือเนี่ย เปรี้ยสิ ขนาดขนาดขนาด อ่าเป็นไงบ้างครับนั่งช้างเป็นไงบ้างสนุกไหมครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ช้างเขาไอประสานงวงยุทธหัตถีครับให้เก็บภาพสวยงามเนาะ โอ้โห เออหน้าพระใหญ่เลยครับมา อ่าเจ้าภาพมาเลยครับไอพระอาจารย์มาด้วยครับผม งาไงยะ อ้าว อ้าวสวยงามครับภาพสวยงามอ่า หน้าพระใหญ่นะครับผม เปิ้ลว่าเปิ้ลเปิ้ลว่าสามกัวอ่ะ สวยงามสวยงาม สวยงามครับ อนุโมทนาบุญนะครับผม อ้าวสวยงามครับสวยงาม สุดยอดครับสาธุสาธุสาธุครับผม อ่ารถมาเลยครับรถมาเลยครับผม อ่ารถมาเลยครับอนุโมทนาบุญครับผม ซุ้มประตูช้างศึกนะครับลำลำรวยๆครับผม มีความสุขความเจริญครับ อ้าวโอเคบ๊ายบาย อ่าวันนี้นะครับอ่าพี่ๆทหารทุกท่านก็ มาช่วยดูแลครับวันนี้งานก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับวันนี้ถ่ายภาพกับพ่อใหญ่เนาะ อ้าวมีความสุขมากๆครับผม อ้าว